สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou อีกเช่นเคยท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวปืน MP5 ที่เขาเพิ่งปรับมาใหม่เลยครับผมใน Free Fire ที่อัปเดตล่าสุดนี้ใช่ไหมมันบวก damage มา แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง MP5 เนี่ยมันโดนแบบคนแบบไม่ค่อยนิยมใช้กันมาแบบนานแล้วนะเป็นปีเลยป่ะที่มันโดน nerf ท่านผู้ชมครับผมหลายๆคนก็คงแบบอาจจะเลิกใช้มาแหละ MP5 อ่ะคือในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูท่านผู้ชมครับผมโดยมาคู่กับ MP5 Level เจ็ดด้วยอ่า stack ข้อดีของเลเวลเจ็ดก็คือมันสามารถยิงครับผมดึงหนึ่งนัดเนี่ยมันสามารถดูดเห็ดได้นั่นเองนะยิงแล้วเห็ดเด้งอ่ะ เอาง่ายคือยิงแล้วดูดเออเห็ดเด้ง มันไปไหนวะ ชิบหายละตกด้วยเรา โอเคฝันดีครับผม อ่ะในเวลาเบิกอีกไปห้าท่านผู้ชมไม่ต้องตามหาเยอะไม่ต้องตามหายาก ผมจะปล่อยโดรนเช็คคนในเมืองด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ดึงขึ้นมามีคนไหม ไม่มี มีปะโอ้ยมีอยู่ซ้ายมือหนึ่งคนครับผม วันนี้เราจะเล่น MP5 ทั้งเกมดีปะวะ ใช่คนปะวะซ้ายมือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผู้ชมครับ ไม่ชัวร์เลยแต่ว่าคนลงเยอะพอสมควรอยู่นะ ตัวนี้มีซองกวงด้วยวะ เดี๋ยวต้องอ่าเติมเห็ดให้เต็มไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้แปลงร่างได้ อ๋ออยู่ขอบเมืองจริงด้วยโอเค ตอนนี้ผมมีเหรียญน้อยเลยว่ะเฮ้ยอ่าขอเก็บก่อนละกันเก็บกระสุนด้วยละกันท่านผู้ชม แต่ผมว่าถ้าเทียบกับไบสันเนี่ยอาจจะยังสู้ไบสันไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู ต้องใช้ความรู้สึกดูไหมหรือใช้แบบว่าเปรียบเทียบแบบจริงๆไปเลยท่านผู้ชม มีหนึ่งคนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนสังเกตเห็ดผมดีๆนะ นี่เห็ดเด้งอ่าก็คือแบบดาวด้วยเห็ดเด้งด้วยนะผมแต่ถ้ายิงดาวก็จะเห็ดเต็มไงเห็ดของมิเกลติด โอเค ได้มาห้าร้อยเหรียญไอ้คนนี้มันอยู่คนเดียวนี่หว่า ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดปืนก่อนแล้วกันนะเอาละตอนนี้ MP5 ของเราก็ขึ้นมาเป็นเลเวลหนึ่งนะผู้ชมครับผมผมจะดีดไปที่จัตุรัสเดคานะเพราะว่ามันกำลังมีคนโหลด airdrop อยู่นี่ผมว่าถึงแน่ๆเพราะว่าเครื่องดีดมัน bug นะครับผมบินทีข้าม map อ่ะเออเอาดิ เอาละแต่ว่าตาลายนั่นน่ะอู้ คนเยอะจัด เอาออกไปก่อนหนึ่งนะครับ มันพุ่งหาผมว่ะเฮ้ยตัวนี้ไม่เห็น อุ้ย โอเค เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ผมกดแปลงร่างโอแล้วอ้ไม่ติด กระสุนหมดด้วยศัตรูน่าจะหนีนะเนี่ยเหลือคนเดียวปะ รู้สึกว่าจะแรงขึ้นอยู่นะ
Dominating.
อุ้ยแต่ทำไมกระตุกจังอ่ะทุกคน ทำไมเกมโคตรแหลกเลย พอเจอคนเยอะๆแบบแหลกมากเลยอ่ะ แบบแหลกยังได้เห็นได้ชัด ศพอยู่ไหนวะหาศพไม่เจอ โอ้แล้วกระสุนไม่มี
Unstoppable.
กระสุนไม่มีด้วยนะครับแล้วก็โอ้โห ผมว่าศพนี้จะมีนะ มีไหม โอ้เขาเล่นลูกซองกันหมดเลยนะผู้ชมผมต้องเปลี่ยนเป็นเล่น เอ อาร์ หน่อย โอเค เอ บี อาร์ ในเกมไม่ได้แล้วกระสุนไม่มีนะครับ จริงๆสามารถซื้อได้นะ แต่ว่าเราต้องไปใกล้ๆตู้ไง ปืนแล้วก็จะแอมมาเต็มเลยอ่ะ อุ้ย เจ็บจัดอ๋ออยู่ตรงกล่องตรงนู้นไกลๆเลย โอเค ผมจะเอาตังค์ซื้อกระสุนปืนเลยแล้วกันอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละไม่ได้เอาใจมาลำบากเลยครับผมถ้าเวลาเล่นปืนรูดเนี่ย ต้องออกไปเคลียร์มันสินะ ตรงนั้น เรามีตังค์อีกหนึ่งร้อยกับกระสุนอีกสี่สิบแปดนัด ยังอยู่ปะ น่าจะถอยแล้วมั้งเนี่ย ไปแล้วว่ะศัตรูไม่อยู่แล้ว คิดว่าน่าจะถอยเข้าเมืองอ๋อไปที่เครื่องดีดนะครับ โอเคมันดีดไปละเอ้ยมันดีดติดหิน เอาไม่ติด ดาวหนึ่ง เมื่อกี้มียิงมาอ๋อมันดีดขึ้นไปข้างบนตรงชั้นสูง ตรงตึกเฉยๆนี่มามันไม่ได้ดีดไปไกล
Rampage.
อ๋อในผมเห็นละ อู้ได้ของดีนะผู้ชมคือ MP5 นี่มันใส่ปลายได้คือเวลาใส่ปลายตัวนี้เนี่ยปืนพวกปืนแบบ เอส เอ็ม จี ที่มันใส่ได้เนี่ยเวลายิงเราแบบยิงค้างใช่ปะมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม คือแบบดีมากๆผมต้องเสี่ยงดีดไปหาดูแล้วเนี่ย งานเข้าละ มันไปไหนแล้ววะ มันรู้จากข้างบนแล้วเหรอ มันจะลงแบบเสียเลือดดีไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง อ้าวตู้ตรงนี้ไม่อยู่แล้วเหรอ จี เอ็ม เอาตู้ออกเหรอวะเนี่ย เปลี่ยนที่วางตู้ใหม่แล้วผมดูทรง ลงแบบไม่เสียเลือดแล้วกัน อืมไม่เสียก็แย่ละ เสียเต็มเต็ม ศัตรูไปไหนวะ อ๋อยังอยู่นะครับ อยู่ข้างล่าง ออกไปฝั่งนู้น อ๋อศัตรูอ๋อตู้อยู่ข้างล่าง
Wipeout.
เรียบร้อยจบสมชื่อ เขาชื่อว่าจบนะเมื่อกี้ ผมจะเอาโดรนของเขามาเป็นอ่าโดรนของเราเลยเราจะปล่อยแบบเช็คคน ตอนนี้มีตังค์อยู่พันสี่สามารถอัพไปห้าให้ขึ้นอ่าเลเวลสามได้แล้วนะครับผม อัพเลยแล้วกันหนึ่งสองสามคือผมอยากรีวิวพาร์ทมาให้ทุกคนดูมากเลยพาร์ทมาไอ้ที่มันปรับใหม่อ่ะแต่มันยังไม่เอาเข้ามานะผม ต้องรอวันที่หนึ่ง เขาถึงจะเอาเข้ามาในกล่อง airdrop หรือว่ามีใครเคยเจอในกล่อง airdrop ปะ ผมไม่เคยหาเหมือนกันก็เลยแบบอาจจะไม่รู้ก็ได้เนี่ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันมีสามตัวเลยนี่หว่า ผมสามารถไปได้ไหม ไปได้
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเคล่วงหนึ่ง อ๋ออยู่ข้างบน ชุบอย่างมันอะ ชุบแล้วนะครับ
Killing spree.
ถ้าก็อันตรายที่จะเข้าไปเพราะว่ามันมีครบอยู่ข้างบนด้วย แปลงร่างเรียบร้อยโพลตี้กันนี่หว่า โพลตี้ข้างบนนะ โอ้โหสองตัวป่ะ ต้องเติมยาก่อน ผมนึกว่ามันตี้เดียวกัน โอเคโลกหนึ่ง อีกตัวอยู่ข้างบนนะ
Killing spree.
ประตูวาร์ปมีขายปะไม่น่ามีป่ะในนี้มีปะวะเฮ้ยมีอยู่สวยเลยครับ ต้องการใช้พอดี เราต้องใช้ประตูวาร์ปเพื่อเข้าวงอุ้ยแต่ประตูวาร์ปเราอยู่ข้างบนหัวนี่หว่าลืมไปเลย เดี๋ยวนะมีคนมาตรงผม ชิบหายละ มันดักเต็มเลยอะ มีคนกำลังมาตรงนี้โอ้โหคนเพียบเลย อะไรดีวะเนี่ย เราหยุดหยุดเก็บของแล้วกัน เราจะเนียนๆไปก่อนนะครับ เพราะเราสามารถขึ้นสะพานวาร์ปเข้าเมืองได้ เติมยาไปก่อน รอรอแบบว่าจัดการมันในแบบชุดเดียว ออกมันโดน อ่ะโอเคยิงแขนแม่งเลยแล้วกัน
Killing spree.
เอาละครับตอนนี้ศัตรูสู้แล้วท่านผู้ชม ในเวลาในการแจมของเรา ได้เวลาแจมก่อนเข้าวงล่วงหนึ่งล่วงสอง ดักพี่ใช่ไหมล่ะสวัสดีแล้วกันนะครับไปแล้วครับผม หุ้ย
Killing spree.
ใครจะอยู่ก็อยู่พี่ไม่อยู่แล้วครับผม
Killing spree.
คงไม่มีใครวาร์ปตามมาหรอกเนาะ <laughs> เป็นประตูว่าที่ผมวางเอาไว้เอง น่าจะไม่มีใครรู้ ศัตรูข้างล่างเราดาวใครก็ไม่รู้นะผมท่านผู้ชม ผมสามารถวาร์ปเข้าเมืองได้หนึ่งทีนะหนึ่งที่ไม่ใช่หนึ่งที ก็หนึ่งทีถูกแล้ว อ่ะเราจะวาร์ปไปดูแล้วกัน เฮ้ย มาปะวะมันไม่มาว่ะ หืมเกือบล่วง โอเคผมจะเข้าไปในเมืองแล้วกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เราจะเลี่ยงการปะทะไปก่อน ไอ้ตัวที่มันดักยิงเรามันไปไหนเราไม่รู้ มันฉีกซ้ายไปนะครับ ผมต้องรอดักอยู่ดูแต่คิดว่ากลัวโดนข้างหลังยิงเลยตัวเนี้ย อ่ะดักมุมนี้แล้วกัน ดูซิว่ามันจะวิ่งมาไหม ถ้ามันวิ่งมาตัวนี้มันเสร็จผมแน่ ตัวคอนเทนเนอร์เนี่ย เฮ้ยมันไม่มาว่ะโอ๊ยมาจริงด้วยท่านผู้ชม อ่าตัวนี้อะไรมันดักยิงเรานะครับ มามาวิ่งมาหนุ่มวิ่งมา อ่าวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย วิ่งมาถึงก็เสร็จพี่เลยครับ อุ้ยไม่ตาย มันรอปาดผมอยู่ เดี๋ยวผมจะให้มันปาด อุ้ย รอไม่วอนครับ เอาไงดีวะเนี่ย พังไม่ได้ โอเค เกือบไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ผมยิงทะลุไอ้วอลได้ไงวะหรือว่า damage จากระเบิดน้ำแข็ง งั้นทุกคนดู ตอนนี้มีตังค์อยู่พันสาม ผมว่า MP5 น่าเล่นขึ้นพอสมควรเลยนะ ยิงแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ มันเห็นผลขนาดนี้เลยว่ะท่านผู้ชม
Capturing the defense airdrop.
นี่แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะเนี่ย มีคนอีกไหม ไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนบ้างนะตอนนี้ อันตรายจัดเลยมาคนเดียว สาวๆไม่มาเล่นด้วยทุเรียนกับนุ่นไม่มานะครับผม ก็เลยมาเพียงลำพัง ต้องเดินเช็คไปทีละบ้านสองบ้านนะครับผม หูต้องไว ตาต้องไวด้วย อ่าศัตรูอยู่ตรงบริเวณบ้านข้างนอกวง ผมสามารถรอในวงได้ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบรอ เอ้า งานเข้า อ๋อศัตรูอยู่ตรงไอวอลครับผม ดาวหนึ่ง เฮ้ยมันมีเพื่อน
Killing spree.
จะตายวงเนี่ยวงแรงเกิน ทำไมวงแรงจังวะท่านผู้ชมผมลืมดูเลย น่าจะวงท้ายแล้วมั้งก็เลยแรงเป็นพิเศษ เฮ้ยกระสุนเหลือสองนัด เรียบร้อยแมวย่างฝากเขาแล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะเป็นไงบ้าง เอ พี ห้า รอให้คะแนนที่เต็มสิบให้เท่าไหร่